ถวายเจ้าวาดไปเลย
อ่าได้
นะเพื่อ
เซลเซล
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วไหม
ก็อาหลงไปเรื่อยอาหลงอ่ะ
อารมณ์อารมณ์อารมณ์สาธุ
นี่ประมาณ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุสา ธุมี อันนี้นะเดี๋ยวขอขอดูนิด อ่าเดี๋ยวนะใหม่นะ
อ่าให้ก็ได้คุณครูรับผอรับไปแล้วกัน
เอายอดตอนนี้เอายอดอีกทีนะ
นะทุนการศึกษาเด็กมาทำวัดใช่ไหม
อ่าแล้วก็รวมกันนี้ รวมแล้วเป็นยอดเดียว
ทำวัดตลอดพรรษา ทุกวันพระเด็กเด็กเด็กตัวเล็ก อ่าเจ้าวาดไปมอบทุนการศึกษาให้ คนละห้าร้อย
งั้นเดี๋ยวต้องเรียกชาวบ้านตัวแทน
แต่วันหลังมาให้เต็มเลยนะ มาหมดเลย เราจะได้หาไปหามาเยอะ ครูยิ้ม อ่า
คณะศรัทธานะครับของชาวบ้านนะครับเพิ่มมาคณะบ้านพิ พิเพลินนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทครับสาธุ
สาธ
คุณะหมู่บ้านห้วยน้ำใส สี่พันหกร้อยสี่สิบบาทครับ
สาธ
คณะชาวศรัทธาสาธุชนแม่ฮ่องสอน
ุ
สี่พันแปดร้อยยี่สิบบาทครับ
สาธ
คุณะเลโค หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ
สาธ
รวมุเป็นสีต้นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบบาทครับ
สาธ
รวมกับุยอดที่เมื่อกี้แจ้งไป เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทรวมเป็น แปดหมื่นสามพันสองร้อยสิบบาทครับ
สาธุสาธุสาธุอนุโมท
ขอเรียนเชิญชาวบ้านเป็นตัวแทนมาด้วยครับชาวบ้านครับ
นี่ประแคนอ่า
ตัวแทน ตัวแทนชาวบ้านมาเลยครับ
ป้องกันนั้นป้องกันนั้น
ผู้ช่วย กำนันมาไหมกำนัน
ป้องกันนั้นก็ได้ป้องกันนั้น
มาประเคนเจ้าวาดไว้นะ
คุณหมอมา
ปัจจัยที่สร้างศาลากับกุฏิ
อ่ะเรียนโทษมาคุณหมอ
คุณหมอด้วยช่วยกันประเคน
หมอถือแล้วก็ให้ ชาวบ้านชาวบ้านมา
ให้รูปไปด้วยเป็นหลักฐาน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูป
<laughs> หนึ่งล้านสองหลายล้านกีบมาเนี่ย
ชาวบ้านมาด้วยชาวบ้านมาเลยขึ้นมา ไหนร้านกิน
อืม
เดี๋ยวจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
หนึ่งสองสาม สา
ส
สาธุ
ธุสาธุสาธ
าธุ สาธุสาธุสาธุ
ุ
อ่าเมื่อกี้ใครถวาย
สาธุ
พี่ยิทบุญต่อบุญสาธุ
อืม อืม
สาธุอ่ะครูบาสาธุ
แล้วมีอะไรมาช่วยหลวงพ่อนะ
อ่า
<laughs> ได้ต่อทุกท่าน
โอเค
ที่ได้มาวันนี้ก็เป็นที่สุดท้ายที่เราจะทอดกฐิน ของคณะทุนดอกบัวกลางน้ำในสายภาคเหนือ แต่ของครูบายังไม่จบจบวันที่สิบสามนะ
จบภาคแรกจบภาคแรก
นะ ภาคแรกนะยังอีกสิบกว่าวัดนะที่ยังไปทอด เนี่ยที่ตากที่ เชียงใหม่นะหลายที่ แล้วก็อนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มาร่วมนะในวันนี้ที่ไม่ได้มาฝากปัจจัยมันก็ดีนะบุญนี้ให้สำเร็จกับท่านทั้งหลาย ตลอดถึงคณะ พระภิกษุสงฆ์ทุกรูปที่มาร่วมและก็คณะครูนักเรียนคณะชาวบ้านกำนันผู้ใหญ่อบตทั้งหลายที่ไม่ได้มาก็ดีนะที่ให้ความร่วมมือน้อมจิตน้อมใจถ้าไม่ได้มาเรานกสาธุนะจำไว้ไม่ได้มาโอ้สาธุเนอะวันนี้ติดภาระต้องไปโน่นไปนี่ไปประชุมขอบุญนี้สำเร็จกับข้าพเจ้าด้วยนะขอท่านทั้งหลายอนุโมทนากับข้าพเจ้าหรือว่าข้าพเจ้าขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายขอได้บุญด้วยง่ายขอส่วนบุญด้วยเนอะไม่ได้ไป แต่เราไม่ได้ใส่บาตรใช่ไหมพระบิณฑบาตโอ้สาธุสาธุโอ้ก็ขออภัยจริงๆ อย่าไปทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น นะเกิดมาแล้วตาบอดหูหนวก <laughs> นะพวกคนเรียกบางทีพระบิณฑบาตทำไม่ไม่รู้ไม่เห็นเห็นก็สาธุวันนี้ไม่ได้ใส่ไม่ทัน ไปอย่างเงี้ยเราได้บุญแล้วนะ แต่บางคนนี่ไอ้พวกไปถุยน้ำลายใส่พระไอ้พวก ถุยนะมีนะไม่ใช่มันมีนะทางใต้เห็นไหมเอาระเบิดเอาอุจจาระใส่บาตรก็มี แต่ทางใต้นั่นแหละไอ้พวกคนบาปนะ นะเพราะนั้นเราเกิดมาในพวกพุทธศาสนาแล้วเป็นบุญนะพระสงฆ์ก็มาแต่ละองค์ก็ไม่ได้เพิ่งบวชนะเนี่ยบวชมากันนานนะ มีครูบาแค่นั้นเพิ่งบวชนะในสี่สิบกว่าปีนะ นะน้อยอะไร นะแต่ว่าโดยอุปนิสัยก็เป็นอย่างนั้นคือทำงานเนี่ยมันต้องรีบร้อนเพราะเราไปหลายที่มันนิ่มนวลไม่ได้ นะบางครั้งก็ต้องว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยใครไม่รู้ว่าจะโกรธไม่โกรธไม่รู้แหละเอาเราเอาบุญนะ นะเพราะนั้นกิริยามันละไม่ได้นะจำไว้อย่างนี้พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยแม้แต่พระอรหันต์ละไม่ได้วาสนาเดิมมีพระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่จะทรงนิ่งนะทรงละวาสนาคือนิสัยเดิมหมดแต่พระสาวกทั่วไปละไม่ได้บางท่านก็อาจจะเป็นนิสัยชอบว่า อย่างพระองค์หนึ่งนะชอบไอ้คนถอยไอ้คนถอยนะเป็นพราหมณ์เป็นเกิดในตระกูลสูงนะพราหมณ์เนี่ยไปไหนก็เรียกคนทั่วไปไอ้คนถอยคือคนที่ต่ำกว่าพราหมณ์นี่แหละถอยไอ้คือมันเป็นเหมือนกับพูดคนภาษาไทยแล้วก็ว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นั่นแหละพูดไง อันนั้นแหละมันติดปากไอ้พอท่านสำเร็จอรหันต์แล้วไปไหนก็ไอ้คนถอยไปไหน นะคนถอยไปไหนแล้วคือติดปากท่านไม่มีอะไรหรอกท่านก็ถามว่าถอยไปไหน เขาเรียกคนว่าโอ้พระองค์นี้พูดไปดีไปฟ้องพระเจ้า พระเจ้าเลยตรัสว่าท่านปากท่านท่านแต่ท่านไม่มีอะไรหรอกใจของท่านนะเพราะท่านละอาสวะแล้ว ความเคยชินความคุ้นเคยนะ นะเหมือนองค์หนึ่ง ใส่ เอาข้าวไป ไปเจอพระอรหันต์ ไปถามพระท่านก็ถามว่าอุบาสกเอาข้าวไปไหนไอเอาอะไรถามว่าเอาอะไรไปไปไหน เอาข้าวใส่หัวเนี่ย พระ ถาม โยมก็บอกว่าเอาขี้ ไปถวาย พอดีไปเจอพระอรหันต์เนี่ยไปเปิด เปิดข้าวไปถวายพระกลายเป็นขี้หมด ไปทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าขี้เธอทานทานใครพระองค์นั้นน่ะไม่ค่อยชอบหน้านะถาม เลยเขาถามว่าไงถามว่าเอาละหน่อยเอาหลังบอกขี้ไปถวายนั่นแหละถ้าเป็นพระอรหันต์เป็นกาของเขามา อันนี้ยกตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นอ่า อะไรต่างๆอ่ายกอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวก็ยกแล้วคนพราหมณ์ท่านหนึ่งสำเร็จอนาคาแล้วอนาคาผู้ไม่มาสู่ครรภ์ไม่มาเกิดในท้องแล้วละสัญญาคือละ ราคะกับโทสะหรือโลภะโทสะแล้วไม่มีความโลภความโกรธนะถ้าตายไปแล้วไปเกิดพรหมโลกเรียกว่าอนาคาไม่มาสู่ครรภ์ นะท่านสำเร็จแล้วท่านเห็นพระหนุ่มเณรน้อยมา บิณฑบาตตอนเช้าพวกบวชใหม่ๆท่านอนาคาท่านนั่งนั่งพนมมือกราบสาธุสาธุแต่เขาก็เอ๊ะท่านจะเป็นอรหันต์อยู่แล้วทำไมท่านมากราบพระเณรใหม่ อ่า ก็ล่ำลือกันไป แล้วก็พระองค์ก็เลยประชุมแล้วก็ถามว่าเออท่านพราหมณ์เป็นอย่างนั้นจริงเหรอพระเจ้าข้า ท่านเห็นความสำคัญยังไงท่านถึงได้กราบไหว้พระภิกษุผู้บวชใหม่และสามเณรที่ อ๋อข้าพุทธเจ้า มองเห็นว่าในอนาคตการอันไกลโพ้นโน้น ฆราวาสรู้ธรรมนิดหน่อยจะติศีลพระจะสอนพระสอน ฆราวาสสอนพระนั่นแหละ นะนะคือรู้นิดหน่อยก็ไปสอนด้วยพระนี่ไม่ดีเว้ยนะพระขับรถพระขี่รถเนี่ย อ่าอันนี้ยกตัวอย่าง <laughs> สมัยก่อนนั้นไม่มีรถมีแต่ มีแต่รถม้ารถอะไรนี้มันนี่เป็นรถยนต์นะแล้วโยมก็เนี่ยโยมชาวบ้านเอาเดี๋ยวเจ้าอาวาสขอไปส่งหน่อยนะโยมก็ค่าน้ำมันอีกนะอันนี้มนต์ไปหลวงพ่ออันนี้มนต์ไปนะไปทำบ้านใหม่นะอ่าสมมุติไม่ได้ว่าเออพระเห็นแก่เงินไม่ใช่บางครั้งแต่เหตุแก่อาจจะมีนะ <laughs> แต่ไม่ใช่พระแท้ก็เห็น นะอันนี้ยกตัวอย่างแล้วทีนี้เราไปติท่านหมดไม่ได้เป็นบาปเป็นวจีกรรมเป็นมโนกรรม นะเพราะนั้นก็เออส่วนไหนก็เราทำดีแล้วพระท่านไหนองค์ดีก็เราก็ไหว้ นะพ่อเคยยกตัวอย่างแล้วพ่อเป็นทหารเนี่ยแต่งชุด ลงมาเห็นเณรหนึ่งเนี่ยบิณฑบาตนะสมัยก่อนในช้างเผือกพ่อลงรถแม่มาพ่อไปโอ้เนนิมนต์ครับอย่างน้อยๆเดินเนี่ยพ่อไป ไม่รู้จะเอาอะไรใส่พ่อก็วิ่งไปซื้อบะหมี่มาใส่สาธุแล้วพ่อก็จำมาทุกวันนี้บาตรติด มีความสุขมากในใส่บาตรสุดกันเรารู้ว่าเณรมันใช่ธรรมดาแน่นี่ถ้ามาโปรดเราด้วยเนี่ย เพราะการลักษณะดูมองทะลุมันโอ้มันไม่ใช่เณรธรรมดาละไม่เหมือนพวกเณรเล่นหลับทีเดียว ใช่ไหมอย่างนี้อ่านะนะ อันนี้ลูกหลาน เพราะฉะนั้นนะเราเป็นพุทธบริษัทมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนา มีความเลื่อมใส ก็ เริ่มตั้งแต่ขั้นการสมทานศีลรักษาศีลไอ้ทานในเรื่องธรรมดานะนะบางคนบอกโอ้ฝรั่งมันไม่นั่นคุณจะไปรู้ได้ไงในอดีตมันไม่ทำบุญไว้ถ้าไม่ทำมันไม่ได้เกิดเป็นคน นะแต่นี้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยบางคนทำบุญนอกศาสนาบางคนทำบุญกับพุทธศาสนาแต่ไม่ได้ปรารถนานิพพาน ก็เลยไม่เห็นทางเข้านิพพานเกิดมาก็ร่ำก็รวยก็อยากได้ไปเรื่อยๆเพราะกิเลสตัณหา นะอันนั้นเพราะนั้นเราเวลาจะดับพระเจ้าคือให้ดับตัณหาได้ก่อนความทะยานอยากนะโดยการอะไรต้องทำทานศีลสมาธิปัญญานะคือการปฏิบัติธรรมนั่นแหละรักษาศีลเป็นเบื้องต้นเราทำสมาธิแล้วก็ทำให้วิปัสสนาญาณเกิด ทานศีลภาวนาแล้วก็วิมุตติคือหลุดพ้นออกจากกิเลสทั้งหลายได้ เพราะนั้น อย่างว่าครูบาเนี่ยถ้าหมดแล้วก็ไม่ได้เห็นหน้าแล้วบอกคุณถ้าสำเร็จแล้วก็ไปแล้วถ้า ไม่เห็นหน้ากันแล้วเพราะมันไม่มีความอยากแล้วไง ให้ความอยากในกุศลในการทำบุญในการช่วยเหลืออะไรเนี่ยมันก็เป็นความอยากอย่างหนึ่ง นะเรียกว่าแปลเป็นกุศลกุศลจิตเป็นบุญความฉลาดที่จะพาเราไปในสังสารวัฏให้เกิดในสุคติมนุษย์หรือสวรรค์ นะแล้วสร้างเจดีย์แต่ละองค์น่ะนะ มันสุดยอดแล้วนะ อ่าอย่างที่เราไปเมื่อคืนเนี่ยพระองค์นั้นก็มาไปนิมนต์ถึงวัดวัดตะคำใจกับพวกกำนันพวกอะไรนะเราก็บอกมีเวลาค่อยไปนะท่านนะผมไม่รับปาก เพราะอะไรเพราะว่าของผมเนี่ยก็ยี่สิบสามสิบวัดแล้วไม่รวมต่างประเทศอีกนะและการสร้างมันก็ต้องใช้อะไรไอเนี่ยต้องใช้ ใช่ไหมมันต้องใช้ไม่ใช้ไม่ได้ นะไม่ใช่เราเสกได้อ่ะเออเสกได้ก็ดีเนี่ย นะมันต้องใช้เพราะนั้นก็เราต้องมองญาติโยมด้วยสงสารเขาญาติโยมเขาไม่มีแต่เขามีกำลังศรัทธาก็ทำมาญาติโยมมาเนี่ยคนละยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยเขาได้บุญได้บุญมาก นะที่ครูบาไปสร้างเจดีย์ที่ไหนไปขนหินขนทรายให้ชาวบ้านไปช่วยได้เพราะว่า ชีวิตของเราเวียนว่ายในวัฏฏะมันนานมากมันเหมือนเม็ดหินเม็ดทรายในมหาสมุทรเพราะนั้นเราทำกุศลที่เป็นเม็ดหินทรายแต่อันนั้นเราก็ไปเสวยวิบากกรรมฝ่ายดีฝ่ายกุศล นะอันนี้ยกตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากญาติโยมทุกหลายแล้วก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกที่ได้มาร่วมและไม่มาร่วมแต่มีจิตใจอนุโมทนานะขอฝากไว้แค่นี้ต่อไปให้รับพรจากพระสงฆ์อาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปัมเมวะสเมตันโตสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา วิวาชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ปา ลังกาเลทตันติสปัญญาวัตัญโยเวตมัจจลากาเลนะตินะอริเยสุชุโปเตสุตาทิสุเวปัสสานมนาตัตวิปุลาโหติ เยตาตาอนุโมทานติวายาวัจจังกโรติวานเตนะตากินา ปุญญาสภาคิโอตัสมาตเตอปติวานจิตโตยาตเตนังมหาพลังปุญญานิปรโลก ปฏิทาโหติปานินันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา เวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเท สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต
สา